ก็กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเข้าบ้านนะครับ ขออนุญาตที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเข้าบ้านมาข้าศึกโจมตีอีกแล้วนะครับ ถอดเสื้อแทบไม่ทันนะครับ <laughs> พอดีออกมาเช็ดรถก็เลยได้ลืมไปว่าจะคุยกับท่านช่วงสายใช่ไหมล่ะครับ วันนี้แท็กซี่ไทยผมเข้าบ้านแล้วนะครับ วันนี้เข้ามาถึงเนี่ย 9 โมงนะครับ จังหวะสุดท้าย 9 โมงนะครับ ผมมาวิ่งแถวบ้านนะครับ แถววงเวียนพระราม 5 นะครับ ตั้งแต่เช้ามานะครับ จะเป็นหมู่บ้านอะไรนะ ลงท้ายคาซานี่แหละ แถววงเวียนพระราม 5 นี่แหละ ผมจำได้เที่ยวสุดท้ายนะ ผมจิ้มรับงานได้นะครับ ผู้โดยสารจะไปถนนตากสินนะครับ ช่วง 8 โมงนะครับ โทรมาผมตอนทีนี้ผมวนมาถึงวงเวียนพระราม 5 ผมจะเข้าหมู่บ้านแล้ว เขาโทรมา อันนี้เป็นไลน์แมนนะท่านนะ ผมกดรับงาน ถามผมว่าจะมารับไหม ผมบอกว่าไปครับ ผมบอกว่าไปครับพอไปครับพอไปถึงหมู่บ้านก็แลกบัตรอะไรไป เข้าไปถึงซอย ถึงหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านเลขที่เลย บ้านล็อก ผมโทรไปปิดเครื่อง โอ้โห กวนมากผู้หญิงด้วยนะครับ อายุประมาณสัก 50แล้วแหละนะครับ ฟังเสียงหน่อยหน้าประมาณสัก50แล้วแหละนะครับ คือโทรมาหาผมนะผมบอกว่าไม่ประมาณ3 นาที ประมาณ3 นาที แต่ที่จริงนะผู้โดยสารยังไม่ได้ออกมาจากหมู่บ้านอะไรเลยนะครับ คือบ้านล็อกแล้วนะครับ ผมถามรปภว่าบ้านนี้เขาออกไปตั้งแต่เช้าแล้วอ้าวถ้าออกไปตั้งแต่เช้าแล้วทำไมต้องเรียกแท็กซี่นะครับ อารมณ์เสียเลยนะครับ หันหัวเข้าบ้านเลยนะครับ ปวดท้องกระทันหันเลยนะครับ เนี่ยถ้าอารมณ์เสียผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ปวดท้องด้วยนะครับ ก็บึ่งเข้ามาบ้านแล้วก็ถอดเสื้อผ้าแทบไม่ทัน ก็เดินออกมาลืมไปว่าคุยกับท่านก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อสีฟ้าเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยก็ไม่เป็นไรเราเข้าบ้านแล้วเนาะเราก็คุยกันเองนะครับ ก็ก่อนอื่นด้วยนะครับ ก็ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารนะ ที่ได้เรียกใช้แท็กซี่ไทยที่ได้เคยเรียกใช้แท็กซี่ไทยนะครับ เพราะว่ายังไงเพราะว่าโอ้ช่วงนี้ก็ไม่ได้ว่างานเยอะนะครับ แต่ว่าก็พอได้ พรุ่งนี้เมื่อลืนนะครับ แท็กซี่ไทยก็ติดงานนะครับ สนามบิน2เที่ยวเลยวันละเที่ยวนะครับ เป็นเที่ยวตี 4ไปรับ เที่ยว8 โมงไปส่งนะครับเมื่อเช้านะครับ ไปส่งที่นวะนะครับ ก็ตามซับไตเติลตั้งแต่เช้านั่นแหละครับระยะทางอะไรที่บอกท่านไปแหละ น้องคนนี้นี่เป็นนักมวยนะ ไปส่ง2รอบแล้ว นั่นแหละนะครับ แถวหน้านวะนี่แท็กซี่ก็เยอะแยะวินจอด แต่เขาไม่เรียกเขาเรียกแท็กซี่ไทยก็ขอบคุณครับนะครับผู้โดยสารทุกท่านนะครับ ถ้าจะใช้แท็กซี่ไทยเนี่ยก็ขอให้เรียกเนิ่นๆหน่อยนะครับถามว่าผมวิ่งรถเวลาไหนนะครับ ผู้โดยสารก็ถามด้วยนะครับ ผมวิ่งเวลาเช้านะครับ ผมพยายามหา FC ที่ขับแท็กซี่อยู่ผมก็มองอยู่นะครับว่า เวลาผู้โดยสารเรียกใช้แท็กซี่เนี่ย ช่วงตั้งแต่6 โมงไปจนถึง6 ทุ่มเนี่ย ผมเข้าบ้านแล้วนะครับ ผมพยายามหาบัดดี้ที่ดีที่สุดนะครับ ในลักษณะที่แบบว่า ให้ไปรับผู้โดยสารแทนผมได้นะครับ เพราะว่ามันเคยมีเคสหนึ่งผมให้ไปรับผู้โดยสารแล้วคิดราคาเท่านี้ แล้วไปเก็บราคาผู้โดยสารเกินผู้โดยสารนี่เล่นผมเลยนะครับ คือแย่มากนะครับ ผมก็ไม่คุยด้วยเลยนะครับ นี่แหละครับ ผมถึงไม่อยากมีบัดดี้ที่แบบว่านิสัยแบบนี้นะครับ ผมก็มองอยู่นะครับ เพราะว่าบางที ผู้โดยสารเรียกใช้ทุ่ม2 ทุ่มอย่างนี้นะ ผมก็ต้องได้ไปนะต้องได้ไปบางทีนะครับ เพราะว่าผมไม่มีคู่กะบัดดี้ไง แต่ถ้ามีบัดดี้อีกสักคันหนึ่งกะกลางคืนอย่างเงี้ย ผมก็ยัง ให้เขาไปรับผมแทน รับแทนผมได้นะครับ แต่ก็ต้องว่า เอ้ย ต้องรับเก็บเงินเขาเท่านี้เท่านี้นะ ไม่ใช่ ผู้โดยสารให้คุยกันบอกให้ไปเก็บ500ไปเก็บผู้โดยสารเขา600อย่างเงี้ย ความซวยมันไม่ได้อยู่ที่ บัดดี้ผมนะ มันอยู่ที่ผมนะครับ ฉะนั้นแล้วผมจะทำอะไรเนี่ย ผมถึงกรอง ไม่ใช่ว่าผมไม่มองนะเพื่อนสมาชิกขับแท็กซี่ ผมมองนะกลางคืนว่า ผมอยากได้ใครมาขับ ร่วมงานกับผมในลักษณะที่ วิ่งงานแทนผมอย่างเงี้ยเวลาผมเข้าบ้านอย่างเงี้ยบางทีก็เหนื่อยนะครับ ขับรถบางทีต่างจังหวัดเนี่ย มันเหนื่อยกว่าขับรถ ในกรุงเทพนะครับ เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยเรานั่งนานมันจะเกร็งพอมันเกร็งแล้วมันก็ปวดหลังปวดก้นไป แต่ถ้าเราขับแท็กซี่เนี่ยในเวลาเท่ากันนี่แหละในเมืองเนี่ย มันจะไม่เหนื่อยนะครับ เราก็ได้จอดได้มองได้โยกได้นั่ง ได้ทำอย่างนี้ไปนะครับ ได้เข้าห้องน้ำได้ลงยกของให้ผู้โดยสาร มันก็เหมือนเรา พักผ่อนชั่วคราวไปในตัว drop ไปเรื่อยๆ อย่างนี้มันจะไม่เหนื่อยนะครับ ถ้างั้นขับรถต่างจังหวัดกับในกรุงเทพเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะท่านนะต่างจังหวัดมันจะเหนื่อยกว่านะครับ ก็ในลักษณะแล้วก็วันนี้ตั้งแต่10 วันนะที่เขามาไวเนี่ยก็มาซักผ้าแล้วก็ ตั้งแต่งานวันที่1โอ้ก็ขอบคุณผู้โดยสารมากนะครับ วันที่1มาจนช่วงวันที่10นะครับ11นะครับ งาน มีเกือบทุกวันนะครับ ก็นั่นแหละครับ ท่านผู้โดยสารก็เคยมาโทรมาสอบถามนะเมื่อวานก็โทรมาสอบถามว่า ผมวิ่งจันทบุรีเนี่ย ในเกณฑ์ราคาเท่าไหร่นะครับ น้องก็โทรมาสอบถามว่าจากเพชรเกษมนะครับ ก็ขออนุญาตเอ่ยไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ก็ผมก็เลยบอกว่า ผมวิ่งในราคา 2,000 ถึง 2,200 บาทนะครับ เพราะว่าถ้าไปวิ่งสมัยก่อนเนี่ยช่วง ค่าแก๊สถูกๆมิเตอร์ยังไม่ปรับ ผมวิ่ง1,800 1,800 1,900 ถึง 2,000 นะครับ แต่ทุกวันนี้มิเตอร์ปรับ ค่าแก๊สขึ้น ผมก็ปรับราคาขึ้นเหมือนกันนะพูดตรงๆก็คือ อยู่ในเกณฑ์ 2,100 ถึง 2,200 2,300 ก็แล้วแต่จังหวะที่ระยะทางที่ไปส่ง เพราะว่าทุกวันนี้ผมจะเอาระยะทางมาคำนวณด้วยว่ามันไกลไหมนะครับ ไม่ใช่คำว่าส่งในกรุงเทพแล้วเนี่ย แต่ปลายกรุงเทพเนี่ยมันไปอยู่สุวินทวงศ์อย่างนี้เราก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่า <laughs> มันจะไปออกต่อเขตออกเขตหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องเอาระยะทางมาวัดด้วยนะครับ แล้วก็ อะไรอีกอ๋อ ไม่ได้ออกกำลังกายมา10 วันแล้วนะครับ เพราะว่างานบางท่านเนี่ยผู้โดยสารเนี่ย สนามบินเนี่ยบางท่านก็10 โมง 11 โมง 11 โมงออกต่างจังหวัดเข้าบ้านก็5 โมงเย็น6 โมงเย็นบางทีก็ทุ่ม ผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายมา10 วัน สุดยอดมากนะครับ น้ำหนัก85แล้วครับ <laughs> นี่แหละครับการที่ไม่ได้ออกกำลังกายน้ำหนัก85นะครับ ผมว่าวันนี้นะน่าจะออกกำลังกายแล้วก็ ยาวเป็นอาทิตย์เลยสำหรับสายออกกำลังกายนะที่น้องๆถามเข้ามานะครับ ว่า ผมทานอะไรไหมผมก็กินปกตินั่นแหละครับขับแท็กซี่ก็ ข้าวราดแกงอาหารตามสั่งถามว่ากับข้าวพวกนี้มีมันไหมทุกวันผมทานมันทุกวันไหม มันหลบเลี่ยงไม่ได้หรอกครับทานทุกวันครับถามว่า แค่ประมาณว่าเราทานมันไป1ช้อนอย่างเงี้ย เราออกกำลังกายครึ่งช้อนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นผลนะครับ ถ้ากินมันไป1ช้อนเนี่ย ผมจะออกกำลังกายไปประมาณ2ช้อนก็คือกิน1ชั่วโมงทานเล่นไป2ชั่วโมง เราถึงจะดูหุ่นเราได้นะครับนะสำหรับสายออกกำลังกายแนะนำนะครับ กินได้หมดนั่นแหละแต่ว่าออกกำลังกายให้ถึงแค่นั้นเองนะครับ อย่างเงี้ยไม่ได้กินไม่ได้ออกกำลังกายมา10วันก็บวมๆน้ำอย่างนี้แหละ85กิโล <laughs> ถอดกำลังกายเนี่ยลีนมันจะอยู่ประมาณ80 81 12คมๆนะครับ มาเข้าเรื่อง กับผู้โดยสารเนาะก็ นั่นแหละครับ ก็มาวันนี้ผมจะมาสำหรับผู้โดยสารด้วยนะครับ ขอบคุณจริง ๆนะครับ ท่านที่เรียกใช้นะครับ ก็อยากแนะนำนั่นแหละที่พูดไปนะครับ และก็การรับส่งผู้โดยสารของผมนะครับ คำว่าแท็กซี่เหมาไม่จำเป็นต้องให้ผมเหมานะครับ ถ้าท่านจะเรียกใช้แท็กซี่ในกรุงเทพเนี่ย ผมไม่จำเป็นต้องไปเหมาท่านนะท่านนะ ผมกดมิเตอร์เหมือนกันนะท่านนะนอกจากว่าท่านเนี่ย เหมาในกรุงเทพอย่างเช่นอยากให้ผมพาไปเที่ยวไปทำบุญ นั่นถึงเขาเรียกว่าเหมา แต่ถ้าผมไปรับท่านไปส่งแค่เนี้ย ผมก็ไม่ได้คิดว่าเหมานะครับ ผมกดมิเตอร์นะครับ แต่ส่วนมากผู้โดยสารของผมนะ ผมพูดราคา 2,000 อย่างเงี้ย พอไปส่งจริงๆแล้วให้ผม 2,300 2,200 2,300 อย่างเงี้ย ผมได้ทิปตลอดนะกับผู้โดยสารเนี่ย แต่บางทีนี่ต่อรองเราพี่ลดได้ไหม ผมก็บอกว่าผมลดให้ พอไปถึงแล้วไม่ได้ให้ผมลดด้วยซ้ำไป เหมือนลองใจผมนะว่าผมจะลดให้ไหม ผมก็ลดให้จริงๆอ่ะขอมาผมลดให้ แต่อย่าขอลดเยอะ <laughs> ลดเยอะแล้วผมก็ไม่ได้ค่าแรง ไม่ได้ค่าสึกหรอรถนะครับ ก็ให้ผมเหลือบ้าง ผู้โดยสารอยู่ได้ ผมอยู่ได้ก็จะประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละนะครับ ก็อย่างที่เปรียบเทียบน้องนี่แหละเมื่อเช้านั่นแหละอยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องได้วิ่งเปล่าไปรับนะครับขนาดแท็กซี่มีอยู่หน้าหมู่บ้าน ฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ไว้ใจได้นะครับของหายหรือว่า ของหล่นหรือว่าการขับรถเนี่ย แท็กซี่ไทยเนี่ย เต็มร้อยนะครับเต็มร้อยนะครับยินดีรับใช้แล้วก็พยายามนะครับที่ ทักษะประสบการณ์นะครับก็คือผู้โดยสารนั่งอุ่นใจง่ายๆของหายนี่ 100% ได้คืนแน่นอนนะครับของหายได้คืนแน่นอน 100% เลยนะครับส่วนมากเนี่ย ไม่ค่อยหล่น <laughs> ไม่ค่อยหล่นนะครับไม่ค่อยหล่นนะครับส่วนมากจะหล่นนะไอ้พวกครีม พวกมัคคาร่าอะไรเนี่ยขยะ <laughs> เยอะนะครับพวกนี้นะต้องได้เก็บไม่เป็นไรครับ เราเป็นรถสาธารณะบางทีก็บ่นพุ่มพำพุ่มพำอยู่คนเดียวนั่นแหละ <laughs> บ่นแล้วก็ไม่ได้อะไรหรอกนะครับ <laughs> พอเราทำยังไงเราหันหลังให้เขาเนาะเราจะบอกก็ไม่ได้คนผู้โดยสารเนี่ยพูดตรงนะคนเมินมันก็เมินจริงๆนะดีก็ไม่มีคัตเตอร์มากรีดหลังเบาะเราคงไม่มีนะครับเพราะว่า แท็กซี่ไทยไม่มีศัตรูไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มีผู้โดยสารอยากให้ผมรีวิว หรือว่าได้โทรมาสอบถามว่าถ้าผมหนูลงรังสิตถ้าหนูลงรังสิตเนี่ย หนูจะไปแถวลาดกระบังเนี่ยหนูต้องนั่งแท็กซี่ยังไงผมก็บอกไปแค่ว่า ถ้ามีแท็กซี่วินจอดเนี่ย ที่ต่อคิวแล้วลงรถทัวร์แล้วกวักมือเรียกเนี่ย ประมาณนั้นน่ะอย่าไปนั่งนะครับ ผมไม่ได้ว่าทุบหม้อข้าวตัวเองผมไม่ได้ว่าแฉอาชีพตัวเองนะผมบอกผู้โดยสารก็บอกตรงๆแต่ถ้าจะไปบอกว่าท่านคนอื่นเขาเหมาอย่างนั้นอย่างเงี้ยผมจะไม่พูดนะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ ท่านก็เดินไปเรียกแท็กซี่ที่วิ่งผ่านไปผ่านมานั่นแหละที่เขานั่งรถชะลอนั่นแหละที่เขานั่งจอด ในรถรอแหละแต่ถ้าก็เดินมาหรือว่าจอดรถทิ้งไว้แล้วเดินมากวัก จูงของไปนะท่านเปอร์เซ็นต์นะครับโดนชาร์จมิเตอร์หรือว่าอาจจะโดน มิเตอร์เทอร์โบได้นะครับท่านเรียกลายทางที่มันวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับแล้วก็บอกเขาว่าไปโน่นกดมิเตอร์นะคะไปเส้นไหนดีทุกวันนี้เนี่ยผู้โดยสารมันเช็คระยะทางกันได้เพราะว่าเรา มี Google Map นะครับไม่มีปัญหานะครับ ส่วนคนขับมีปัญหาก็เยอะแยะไปนะครับที่ผมเห็นในข่าวนะครับก็ แย่มากนิสัยไม่ดีนะครับแก่ๆทั้งนั้นที่ผมเคยพูดนะนั่นแหละครับคือรุ่นนี้เขาเก๋าประสบการณ์นะครับเขาไม่เคยกลัวหรอกแต่ถ้าผมพูดหนุ่มๆรุ่นอย่างผมอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีข่าวนะไม่ได้ว่าชมอายุรุ่นนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าท่านนะท่านแก่ๆไม่ใช่นะครับเพราะว่า ผมมองดูแล้วดูข่าวนะครับ อายุเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับคือเขาเก๋าประสบการณ์ก็ว่าได้นะครับฉะนั้นก็อย่าหาทำนะครับอย่างนั้นมันไม่ดีนะครับมันก็เสียภาพพจน์ของคำว่าแท็กซี่นะครับนะก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนราคาเหมาในนอกต่างจังหวัดนะครับ ในนอกต่างจังหวัดนะครับ ท่านสอบถามผมมา เปรียบเทียบราคาอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ผมจะยินดีนะครับคำนวณราคาให้ท่านนะครับ ท่านไม่ได้เรียกใช้แท็กซี่ไทย ผมไม่ว่านะครับ ท่านเอาราคาเปรียบเทียบสมมุติไป อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้อย่างไป จันทบุรีนะครับ จันทบุรีเนี่ย ผมคิดราคา 2,000 เรทของผมเนี่ย ท่านอาจจะได้ราคา 1,800 1,600 ท่านก็ต้องไปราคา 1,800 1,600 ผมเป็นท่านผมก็ต้องไปนะครับ ฉะนั้นแล้วไม่ว่ากันเอาเรทนี้เอาเรทของผมไปเปรียบเทียบนะครับ ท่านได้ราคาดีท่านก็ต้องไปราคาดีนะ ไม่ว่ากัน ผมยินดีด้วยซ้ำที่ท่านเข้ามา ได้ดูคลิป YouTube ของผมเป็นประสบการณ์ หรือว่าได้ทักษะได้ราคาเอาของเราของผมที่ผมพูดเนี่ยระยะทางเนี่ยไปเปรียบเทียบเพราะว่า จากกรุงเทพไปจันทบุรีเนี่ยมัน230กิโลประมาณนี้แหละ ไม่เกิน240กิโลเพราะว่าจันทบุรีเนี่ยวิ่งทั้งปีทั้งชาติเลยนะครับ ปีที่ผ่านมาก็10เที่ยว ปีนี้เนี่ยก็ประมาณ3เที่ยวแล้วนะครับ 3-4 เที่ยวแล้วนะครับ น่าจะได้เป็นเขยจันทบุรีนะครับ <laughs> นะคลิปนี้ก็มาพูดคุยกับผู้โดยสารนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆ อาชีพแท็กซี่ก็เหมือนเดิมนะครับ พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ท่านโทรมาสอบถามแนะนำแนะแนว ผมก็ได้บอกได้กล่าวไปนะครับ ประสบการณ์ถามว่าขับแท็กซี่แล้วผมไปขับแท็กซี่เนี่ยผมขับไม่เป็นเนี่ยผมต้องไปยังไงผมไปขับยังไงนะครับ ท่านถามมาอย่างนี้ท่านไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายหรอกครับ ท่านมีใบขับขี่ เปิดไฟว่างไปนะครับ ผู้โดยสารเขาจะพาเราไปเองนะครับ อย่าไปคิดว่าผมมาขับรถแล้วเนี่ยผมไม่รู้จะไปยังไง ถนนใหญ่อะไรวิ่งอ่ะวิ่งไปเหอะท่าน ขออย่าให้ไฟว่างมันขาดก็พอนะครับ ถ้าท่านได้รับผู้โดยสารแล้วเนี่ย ผู้โดยสารจะพาท่านไปหาเงินเองอะ จังหวะนั้นนะขับอย่างเดียวถึงเวลาเข้าบ้านค่อยว่ากันใหม่นะ เพราะว่าหลักการนี้ผมบอกท่านไม่ได้ เพราะว่ามันคือใจล้วนๆนะครับ การขับรถ แท็กซี่นะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่มีประสบการณ์อะไรนะครับ ผมออกไปนี่ผมก็งงๆปลาๆนะครับ งงๆปลาๆคืออะไร ขับแท็กซี่ เราไปหาผู้โดยสารปลายทาง เราไม่เหมือนไปทำงาน เราจะได้เงินวันนี้500ตายตัว ขับแท็กซี่มันได้มากได้น้อย มันก็แล้วแต่ดวงของเรา อย่างผมบางวันก็ไม่ได้ นะครับ ให้คิดอย่างนั้นนะ อย่าไปมองว่าแท็กซี่ไทยเขาพี่เก่งน้อย ถ้าพี่ขับรถไปนานๆประสบการณ์มันจะพาพี่ไปเอง ผมขับแท็กซี่เนี่ย ผมก็ยังพูด ถ้าผมเป็นผอ.ถ้าผมขับนานๆเนี่ย ถ้าเป็นครูก็ได้เป็นผอ.ถ้าเป็นพนักงานก็ได้เป็นผู้จัดการบริษัท นะครับ <laughs> ผมก็ยังย้ำอยู่ที่เดิมเลย ไม่มีอะไรเก่งไปกว่านั้นนะครับ พี่ๆน้องๆขอใจวัดก็พอนะครับ ตามนั้นนะท่านนะ ท่านที่ มือใหม่ อยากไดโวแท็กซี่เป็นมืออาชีพนะครับ แรกๆก็ เกรงๆหน่อยก็ว่ากันไปนะครับ กดมิเตอร์ลืมกดมิเตอร์ทิ้งบ้าง ลืมเปิดไฟว่างบ้างก็มีนะครับ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับ ทุกคนมันต้องมีประสบการณ์นั่นแหละครับ ทุกอย่างนะครับ ผมเรียนรู้ได้จากผู้โดยสารนะ จากประสบการณ์ที่อยู่กรุงเทพ 20 ปีเนี่ย ความรู้ไม่มีหรอกครับ ความรู้ที่ผมได้ ได้จากผู้โดยสารล้วนๆนะครับ นินทากันบ้าง บอกนั้นพูดนี้ คุยโทรศัพท์ อันนี้แปลว่าอะไรยังไง ผมได้จากผู้โดยสารหมด ผู้โดยสารคือสอน เหมือนผู้โดยสารสอนวิชาผมนะครับ ขึ้นรถไปอย่างเงี้ย เราก็รู้แล้วว่าผู้โดยสารก็คุยอะไร แล้วก็จำนะครับ สิ่งที่ไม่ดีผมก็จำ สิ่งที่ดีผมก็จำ แต่ผมจะพูดสิ่งดีๆให้พี่ๆน้องๆฟังนั่นแหละนะครับ โอเคครับ เข้าบ้านแล้ว ลืมไป เมื่อเช้านะครับ 9 โมง มาถึง 9 โมง วิ่งรถไป 270 กิโลนะครับ ตีรวมวิ่งรถเปล่าไปรับเขาที่นวนครนี่ 30 กิโลนะ 30 กิโลนะ จากบ้านไป 30 กิโล 35 กิโลนะครับ แล้วก็ถึง 9 โมงเนี่ย ผมวิ่งรถ 270 กิโล ผมได้เงิน 1,500 กว่าบาทนะครับ 1,500 กว่าบาท ผมก็จะมาคิดราคาแก๊สเนี่ย ตีไป 500 บาท เพราะว่าแก๊สเนี่ย ถ้าเราเติมครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะชาร์จเราไปประมาณเกือบ 200 บาทนะท่านนะ ผมจะแนะนำไง ท่านเติมแก๊สเนี่ย ท่านอย่าเติมหลายครั้ง ท่านวิ่งให้หมดถังแล้วท่านไปเติมครั้งเดียว มันจะชาร์จท่านครั้งเดียว แต่ถ้าท่านเติมสองครั้ง คือแก๊สท่านเนี่ย มันหมดถัง แต่ท่านเนี่ยเติมแค่ 200 หรือ 300 ไว้อย่างเงี้ย แล้วตอนเย็นท่านไปเติมอีก มันก็จะชาร์จท่านอีกสองรอบ มันก็เหมือนท่าน มันจะบวกท่านไปนะ ครั้งละ 150 ก็เป็น 300 แต่ท่านไปเติมครั้งเดียว มันจะบวกท่านแค่ 200 นะครับ ผมแนะนำเทคนิคในการเติมแก๊สนะครับ NGV ไม่มีปัญหาหรอก NGV เขาวิ่งแค่ 200 กิโลเขาก็หมดถังกะหนึ่งพอดีนะ ของเราเนี่ย LPG 500 กิโลยังเหลือนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านวิ่งให้หมดก่อนค่อยไปเติมนะครับ ไม่ใช่ว่า วิ่งวันนี้วิ่ง 200 กิโลก็ไปเติม พรุ่งนี้ 200 กิโลก็ไปเติม หรือว่าแก๊สมันยังไม่หมดเนี่ย ท่านเติมบ่อยครั้งมันก็จะบวกท่านหลายครั้งนะครับ โอเค ตามนั้นเนาะ ผมก็มาพูดคุยกับผู้โดยสารนะวันนี้ นั่นแหละครับ จะเรียกใช้แท็กซี่ไทย แล้วก็มาขอบคุณผู้โดยสารนะวันนี้นะครับ ที่ได้เรียกใช้แท็กซี่ไทยนะครับ ด้วยดีนะครับ ผมก็ยินดีนะครับ ทุกอย่างนะครับ เพราะว่ามีผู้โดยสารได้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามหลายๆเรื่อง ผมก็เลยมีโอกาสได้มาพูดคุยกับท่านนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็คงไว้แค่นี้ แช่ผ้าไว้อยู่หลังบ้านอยู่นะครับ ทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอกราบสวัสดีครับ